นี่ร้านไอติม snowman ที่พี่คิวอยากมานะคะ เป็นไอติมของจีนที่ชื่อว่ามี่เสวี่ย ไปเลยค่ะ ดูนะคะข้างในเป็นยังไงบ้าง พี่คิวเห็นเขารีวิวก็เลยอยากมากิน ว้าว บรรยากาศภายใน ร้อนไปสั่งอะไรลูก นี่ดูเมนูตรงนี้ลูกมาดูเมนูตรงนี้ นี่ เป็นไอติมจีนร้านสโนมี snowman
ขอดินหน่อย ขอดินหน่อย
ขอไอติมอันนี้ใช่ไหมคะของเมยอันนี้อันนึงค่ะ
วันนี้
เอาสิบห้าบาท ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้นะไม่ไอติม
เอาสตรอเบอรี่แล้วกัน
ก็นะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนให้พี่เขาสั่งก่อนก็ได้นะคะพี่สั่งก่อนก็ได้นะคะ
อยากกินไอติม
อ่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะมิ้นคิวดูไว้คิวจะเอาอะไร
ติดไว้ติดเอาไว้
มิ้นเอาอะไรคะ มิ้นเอาอะไรคะ
เฮ้ยแม่ นั่นอะไร
ไข่มุก brown sugar พี่คิวเอาอะไรสั่งหรือยังลูกดูดูก่อนสตรอเบอรี่สมูทตี้
อันนี้
น้องเมยอะไร
มาด้วยกัน
อันอันนี้อันนี้ก่อนค่ะให้นี้ก่อนเลยค่ะ
เอาวันนี้ ยาวันนี้
ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
แม่ไงนมลุกอยู่นั่น
เป็นหนึ่ง
แป๊บหนึ่งค่ะ
แม่
หนึ่งเหรอคะ
แม่
ฮะแล้วก็เอา
เอาวันนี้
ไอศครีมวาฟเฟิลอันนึงค่ะ
เอาซื้อครีมให้มือ
อันนึงค่ะ
เอาอันนี้
ของพี่คิวเท่าไหร่นะลูกอันนี้
สามสามห้า
สามห้าสตรอเบอรี่
นี่นี่
อันนี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าบาทแก้วนี้นะคะยี่สิบห้าบาท
ใหญ่
ทั้งหมดนี้สี่อย่างร้อยสิบห้าบาท
น่ากินหมายถึงว่า
ว้าวมีมะนาวข้างในด้วย
ผลิตภัณฑ์มันน่า
น่ารักมาก
น่าซื้อนะ
ของจีนลองดูไอติมจีนอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
ไปดูสิแม่ไอติม
ไหนดูที่ลูก
ไปแม่ไอติม
อืมอืม แซ่บไอติมเขาแซ่บแซ่บ
เออถ้าลองกินแค่ลองกินก่อน
อืม
เหมือนนมเลยนมอัดเม็ด
อืม อร่อยจริงๆไปกินอีกไหมพ่อสั่งไหม <laughs> สภาพคนนั้นนะคะนั่น นั่งกิน
อร่อย
อร่อยเอาอ่ะพ่อสิบห้าบาท
พ่อจะไปกินกุ้ง อุ้ย พวกหลานลวก
สิบยี่สิบห้าบาท ดูนะคะเราจะไปที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ของน้องเมยไอติมอันนี้นะคะ สิบห้าบาทโอ้เป็นรูป snowman ใหญ่ยาวมาก อันนี้อยู่ที่บางแสนนะคะนี่จะเป็นตู้ถ่ายรูป ของน้องมิ้นเท่าไหร่นะลูกอันนี้
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบบาทของน้องมิ้น เฮ้ยเขาจะถ่ายรูปกันแล้ว เฮ้ยมีให้ถ่ายรูปด้วยหนึ่งสองสาม
สแกนจ่าย สแกนจ่ายเงินได้เลย
สแกนจ่ายเงินได้เลย สแกนมาลูกเอาไหม
เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นมา
ให้มันขึ้นก่อน
เราเรียนแล้ว
ยังไงเอาสแกนจ่ายเงิน
เท่าไหร่
เอาโทรศัพท์พ่อไปโทรศัพท์แม่ถ่ายวิดีโออยู่
ไม่เอามา โทรศัพท์ขาวไม่เอามา
<laughs>
แป๊บนึงนะ
มีร้อยเท่าไหร่นะลูก
ร้อยสี่สิบห้า
อ๋อร้อยสี่สิบเก้าบาทยังไง
ร้อยสี่สิบโอ้ยอยากได้
อ๋อราคาไม่แพงเป็นไอติมจีน
อันนี้ราคา ราคาน่าฟังนะ
ราคาถูกมาก
ไม่น่าเปิดตรงนี้ด้วย
ราคากี่บาท
<laughs> ราคาตั้งสี่อย่างร้อยกว่าบาทเองร้อยสิบห้าบาทอ่ะ
เออ
ฮะเจ็ดสิบห้า
ร้อยสิบห้านะ
ถูกมากโอเค
ไปเม้น
อือสิบห้าบาท <laughs> บ๊ายบายค่ะ ว้าว แล้วนะคะนี่อยู่ที่บางแสนค่ะ